มาปลุกกันเหงา
สวัสดีครับนะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเรามาส่งงานครับส่งงาน มาดูผลงานนะครับ ผลงานทั้งยกยอครับ ยกยอแล้วก็ยิงด้วยเนาะ ยิงหนังสติ๊กด้วยนะครับ ทีนี้หนังสติ๊กเราก็ไปด้วยครับ ยิง เรายกทั้งยกยอด้วยยิงด้วย ปลาวันนี้น็อกน้ำครับน้ำฝน น็อกน้ำฝนเนาะ ส่งงามเลยผมยิงยิงสิ่งยิงบ่ถือพ่อนี่ ขึ้นเต็มอยู่ข้างๆ
แม่วะ
ทอดเป็นหมูก้อนขึ้นเป็น หมูก้อนเป็นทอดเป็นหนังทับกันเลย
นี่ระวังหน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยวมาดูผลงานเนาะพี่น้องเนาะ ผลงาน เทออกจากถังด้วย
ไปหาโยนะ
เดี๋ยวเอานี่ออกกันครับ
ไป
ท้ายออกกัน เดี๋ยวเราไปดูผลงานเราเนาะวันนี้
ตั้งจำอยู่ได้หนัง
นี่ ยิงกระบอกทุกหนังสติ๊กขึ้นบักหลายปลาหลายแห้งเลยนี่
แม่
ก็เมย์ใหญ่
ฝนจะตกหนักยังไง
มาครับมาลงตรงกันครับ ลงเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยว ปลากระมังเขาตั้งครับ เดี๋ยวเราจะมาเทปลาเนาะน้องเนาะวันนี้ เราจะมาเทปลากัน เอาขอไปใส่อยู่โอ้ย บอกเลยครับ อ๋อ เนี่ยไปทางโน้นจับทางไว้ เอาครับนะคน เราจะมาเทปลาเนาะ เอาคว่ำลงดิ ปลาสลิดก็เพียบเลยวันนี้ ผลงานเรานี่ครับ มีผลงานยอครับผลงานยอ ผลงานยอ นะครับ นี่ก็ยอ ตัวใหญ่เนาะเป้งเลยไม่ออกนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ ครับ
แข็งนั่นหรอวะ
เยอะๆผลงานยิงก็มีครับนี่ ผลงานยิงครับยิ
น้อยน่ะ
งเข้านี่ ผลงานยิงก็มีเนาะน้องเนาะ ทั้งยิงทั้ง ยกเลย สลิดก็ตัวสวยๆเลยนี่ครับนี่สลิด ปลานิลไซส์สวยๆเพียบเลยข้างล่างนี่ก็เต็มเลยนะครับนี่ ผลงานยิงครับยิงใช้หนังสติ๊กยิงครับ วันนี้หมานครับหมานตัวใหญ่เลยนี่ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตะเพียนก็ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับตะเพียน ปลาตองมาอีก3ตัวอันนี้ ใหญ่ งานเนาะพี่น้องเนาะ เราไปยกยอครับไลฟ์สดนี่ผลงานยิงอันนี้ก็ผลงานยิงนะครับ เราไปไลฟ์สดอยู่เนาะไม่มีเวลาถ่ายคลิปเราก็มาส่งผลงานเนาะ ส่งผลงาน นะครับ ซูมปลานะซูมปลาดิ ผลงานครับ ใส่ที่สวยเลยนะครับนี่ครับ เป้งๆทั้งนั้นเลยปลาตัวที่สวยเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ตายนะพี่น้อง ผลงาน โอ้ย จับยากเว้ย ตะเพียนตัวนี้กับตัว อุ้ย ตะเพียนตัวนี้ก็สวยๆเลยพี่น้องนี่ ใหญ่ๆเป้งๆเลยตะเพียน อันนี้ผลงานยิงเนาะยิงเอาเนาะปลามันน็อกน้ำฝนเนาะพี่น้อง ปลามันน็อกน้ำฝนวันนี้น็อกน้ำฝน เราก็ได้ยิงยกยอไม่ค่อยได้ครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากคลิปไว้ด้วยฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย